แบบนี้ก็เป็น ปืนยิงปลาใต้น้ำที่ ผมได้ DIY ขึ้นมาเองนะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนจากแปรงสีฟันในห้องน้ำนะ ก็ยังเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ ทำคร่าวๆให้ดูรู้ไว้ก่อนนะ คือตรงนี้ก็คือระบบ ไกนะแต่ตอนนี้มันกดไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ทำเป็น safety ไว้นะ เนี่ยเป็น safety นะ แล้วก็ อาจจะมีหมุดอยู่ตรงนี้เป็นเดือยอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมครับเป็นเดือยนะ มีเดือยอย่างนี้ จริงๆแล้วลูกดอกของเราอะ สมมุติว่าเราใส่มาจากข้างบนนะอย่างนี้นะ เราใส่เลื่อนลงมานะ ปลายลูกดอกเราแบนๆนะตรงนี้จะมีรูนะเพื่อจะรองรับไม้หมุดตรงนี้นะเห็นหมุดไหม รองรับก็หมุดตรงนี้นะ เจาะรูเอาไว้นะ ก็จะอยู่ในระดับนี้เห็นไหมทุกคน แต่ตอนนี้เราใส่ safe อยู่ เพื่อนๆดูตามร่องนี้นะ เห็นร่องไหม เห็นไหม มันยังไม่ตีโดนแผ่นข้างบนนะ พอเราเอา safe ออกปุ๊บ เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมแผ่นเหล็กข้างบนง้างแหละ มันทำการที่จะพร้อมที่จะปล่อยลูกดอกออกไปได้ทันทีนะ ก็นี่ก็เป็น งาน DIY บ้านๆนะครับ จากวัสดุเหลือใช้นะที่ หาได้ ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็ลองไป ดำน้ำยิงปลาดูนะครับว่า จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าตอนนี้สั่งยางรองมาจาก ยางรัดนะฮะ สำหรับขึงนะฮะกับลูกดอกจาก Lazada จาก Shopee มาแล้วนะ ก็ จับได้หลายแบบครับ